ข้าพเจ้าขอตั้งจิต ตั้งใจ สวดมนต์ อิติปิโส เพื่อชีวิตมีความสุขความเจริญ มีความปลอดภัย และเพื่อผู้ชมคลิปนี้ได้มีความสุข มีความเจริญ เจริญด้วยอายุ วรรณะ สุขะ พละ ธนสารสมบัติ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโส ภะคะวา อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ วิชชาจารณะสัมปันโน สุคะโต โลกะวิทู อนุตตโร ปุริสะทัมมะสารถิ สัตถา เทวะมนุสสานัง พุทโธ ภะคะวาติ อิติปิโส ภะคะวา อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ วิชชาจารณะสัมปันโน สุคะโต โลกะวิทู อนุตตโร ปุริสะทัมมะสารถิ สัตถา เทวะมนุสสานัง พุทโธ ภะคะวาติ อิติปิโส ภะคะวา อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ วิชชาจารณะสัมปันโน สุคะโต โลกะวิทู อนุตตโร ปุริสะทัมมะสารถิ สัตถา เทวะมนุสสานัง พุทโธ ภะคะวาติ สาธุ สาธุ สาธุ